สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมมีโดรนวาดมาแจก สี่สิบ รางวัล สี่สิบ รางวัล โอ้โหแหละ แล้วโดรนวาดมันคือตัวไหนล่ะ นั่นก็คือโดรนเขียวตัวนี้เลยครับผมที่มาพร้อมกับ Sword Unit ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็จะเหมาะกับหุ่นที่มีโล่แล้วก็บินได้อ่าความสามารถแรกครับผมก็จะมี damage กระสุนออกไปยิง หกพันสามร้อย ครับทำให้เรายิงแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วความสามารถที่สามครับผมเวลาหุ่นเรามีโล่ม่วงเนี่ยก็จะสะสมเอฟเฟกต์ล็อกดาวน์ได้อ่าถ้าเกิดยิงเพียงพอก็สามารถล็อกขาศัตรูได้ครับผมและความสามารถสุดท้าย ถ้าเกิดหุ่นของเราเนี่ยบินอยู่ในอากาศก็จะสะสมความแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับเหมาะกับหุ่นที่บินได้แล้วก็มีโล่ไงเล่า และกติกาในการลุ้นรับโดรนวาดก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมครับผมเพียงเพื่อนๆพิมพ์ DMBL ครับผมเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี และก็แพลตฟอร์มเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับโดรนวาดแจกจำนวน สี่สิบ รางวัลแล้ว ตั้ง สี่สิบ รางวัล โดยในครั้งนี้ผมก็จะใช้โดรนวาดกับเจ้าเฮชีครับผมแน่นอนเจ้าไอเทมเฮชีเนี่ยมันแดดแล้วก็จะมีโล่ม่วงไงให้โดรนวาดก็ใช้ได้แหละ ฟาร์มเนียครับผมนี่ทั้งบินทั้งมีโล่ perfect สุดๆและตัวนี้ไม่ต้องพูดถึง คือมันเป็นเจ้าของโดรนไง <laughs> Sword Unit ครับ และนี่โอฟิออนครับผมโล่ม่วงแถมบินได้ ตัวสุดท้ายจะเป็นเอริสนะครับผมซึ่งมีโล่ม่วงอย่างเดียวบินไม่ได้จ้า ไปครับเพื่อนๆพาเจ้าโดรนวายกับหุ่นทั้งห้าตัวเนี่ยไปลงสนามกันดีกว่า let's go ไป ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โอเคครับผมเราเปิดด้วยอะไรก่อนดีนะ เอานี่แล้วกันครับเอริสครับ เราจะมาแทงยับเลย โอเค เราจะยิงใครก่อนดีหูแล้วคือเราเปิดมาแบบนี้นะโอ้ยเพื่อนเราอยู่นู่นหมด <laughs> โอ้ย นั่นไงแรปเตอร์มาครับ เจาะโล่ป่ะ โอ้ยแอบตรงนู้นนะอ่ะล็อกข้างหลังทำไมเพื่อน เราต้องล็อกข้างหน้าสิ โอเค มาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็โดดอีกครั้งหนึ่งแน่ๆโอเคครับนั่นไงมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นูโออยู่นี่ครับ แทงเลยแรปเตอร์ป่ะเอาป่ะ โอ้ยลบลบไม่ทัน เจอฮอร์เน็ตเข้าไป <laughs> ฮอร์เน็ตเนี่ยนะ เอาเป็นนะ ฟับเนี่ยครับ จัดมาจ้า เฮ้ยเลือดมันเด้งอะไรตกใจเลย เลือดเด้งขึ้นมาเกือบเต็มอ่ะ เลือดปลอม <laughs> ไปไปไปโอเคเราจะ เฮ้ยเขาบินได้ว่ะอ๋อนูโอเหรอ โอเคครับเราบินก่อน เจาะโล่ป่ะ เจาะโล่ดีครับโอ้ย นั่นไงนั่นไงยานแม่ซ้ำก่อนครับโอ้โห มันรุนแรงไปป่ะวะ เราใช้มาดาบครับ Sword Unit ครับ ชึบฟัน แตกก่อนเลยครับเอาไปก่อนเลยจ้ากลับก่อนครับมีเจาะโล่ โอ้ยไอ้โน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 แหมบินเด่นเลยนะ เฮ้ยจะมาลากกูทำไมวะ เฮ้ย มันลากเราไปด้วยบ้าบอ อืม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  โอ้ยน่าเบื่อ โอเคแหมเกรงเกรงเลยนะเกรงเลยเนี่ย ไปครับ นี่ไงฟันเลยครับ เรามาฟันด้วยชืบ ฟัน ฟันนี่ไงกลับมาที่เดิมก็โดนดิวะ โอ้ยหมดอีกแล้วไอ้นี่ยังแอบอยู่ที่เดิมเลยอะ โอเคครับผมตัวนี้อะไรเนี่ย นะ เราจะต้องบินก่อนครับ อยู่ไหนมั่งอยู่ไหนกันมั่งตาทิพย์ไปครับ เร็วเร็วเร็วฟันเลยแหมยิงจังไอ้นี่ก็แคมป์จริงๆสงสารเพื่อนบ้าง เฮ้อ สงสารเพื่อนในแดงบ้าง นี่ไงชึบชึบชึบล็อกไว้อ่าอ่ายิงยิงเขามั่งตั้งนานไม่ยิง <laughs> พอเรายิงเอาเลียนแบบ พุ่งไปฟันแล้วครับ โชะแหมแอบอยู่ข้างหลังแอบแอบตายคู่ไปเลยเรียบร้อยป่ะนี่ไงนี่ไงโอ้โหเล้าใจ เดี๋ยวกันนะเราจัดไปทีนึงครับ นี่แหละโดรนนะมาแจกโดรนนะมึงหงุดหงิดเลยนะ <laughs> เฮ้ย อือหือ แอบก่อนครับ เจอแล้วเจอเหยื่อแล้ว โอเค พุ่งไปฟันครับ อุ้ยอุ้ยแตกกลางอากาศ เฮ้ยอย่าเปลี่ยนโลงดิวะเอาเฮชิแล้วกันครับอยู่ใกล้ๆนะ ได้ข่าวว่ามีหมีอยู่ใกล้ๆนี่ไงแตกไปดิ ไอ้นี่ระวังให้ดีมีเจาะโล่เว้ย จะรอดเปล่าวะอ่ามา ชืบแอบก่อนครับ ค่อยๆไหลไปจัดการไอ้เฮไอ้จัดการไอ้ลาเวนเจอร์ตัวนี้ก่อน ชืบนี่นี่นี่โดนแน่เราอ่ะโดน <laughs> นั่นไงโดนล็อกอีกจบเลย อะไรยิงไปหรือเปล่าเขาต้องสะสม stack ก่อน มาจ้ะ แอบก่อนครับโอ้โหน่ากลัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตาทิพย์ครับ โดนล็อกเรียบร้อยไปหนึ่งครับ อ่าเสร็จเลยโดนป้าป้าโอ้โหแองกิเชอร์ อย่าเปลี่ยนโลงดิ เฮ้ยตาทิพย์ครับบิน โอเค ไหนอยู่ไหน ไหนขอขอแอบลงก่อนขอลงก่อนตรงนี้แหละเออ นามา ยี่สิบเอ็ดต่อแปดอ่ะโอ้โหขาดอุ้ยอุ้ยสวยแล้ว โอ้ย บินจ้า โอ้โหโลหนาโลหนา ไหนโดนล็อกอีกแล้ว มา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 เจาะโล่งเจาะโล่งกันเยอะแยะหมดเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหเสร็จเลย บ้าที่สุดงั้นเราขอเอา ไม้ตะผิดอีกอะไรเปลี่ยนโลงทำไมวะ ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้ยไปลุยกันก็ได้ คือเราไม่ได้ต้องการเล่นตัวนี้ไงแล้วเปลี่ยนโลงทำไมเนี่ย บางทีเปลี่ยนไปโลงสามนู่นหุ่นไม่มีปืนสักตัว โอเคครับ ตัวอะไรวะ เรียบร้อยไปครับ ไอ้นี่ใช่ไหม ฮะ เรียบร้อยไปอีก ปะโถ หน้าหงุดหงิด แคมป์อยู่นั่นน่ะ จัดมาจัดมา เฮ้ยข้างหลังเหรอ จัดมาจ้า ยานแม่ลงมาครับ เรียบร้อยป่ะ เอาดิก็เอาดิโอ้โห หายตัวก่อนครับ อยู่ไหนอีกอ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นไอ้โจ๊กเหรอ โจ๊กครับขอสักทีเน้นๆนะ ทีเดียวเลยนะ นี่ไงมันปะโถไม่ทันเลย ใจบุร้าย โอเค โอ้น่าจะหมดแล้วล่ะเรียบร้อยไป นั่นแหละครับผมเพื่อนกติกาก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลยเพียงเพื่อนๆพิมพ์ DMBL ครับผมเว้นวรรคตามด้วย ไอ ดี แล้วก็แพลตฟอร์มเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็ได้มีสิทธิ์ลุ้นรับโดรนหวาดแจกจำนวนสี่สิบรางวัลแล้วสุดยอดอย่าลืมมาลง ไอ ดี กันเยอะๆนะครับผม โดรนหวาดมันก็สามารถใช้ได้กับหุ่นหลายๆตัวแหละเอออย่างอย่างที่ผมมาเล่นในวันนี้ อย่างเนี่ย เฮชิเนี่ยผมว่ามันก็เฮ้ย work นะเออเวลามีโล่ม่วงก็สะสม stack ความแรงไม่เวลามีโล่ม่วงก็จะทำให้ล็อกขาได้เออเวลาบินก็จะสามารถสะสม stack ความแรงขึ้นไปได้เรื่อยๆครับผมเนี่ยบินได้แถมมีโล่ม่วงด้วยไอ้ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึง ครบเครื่องอยู่แล้วนะทั้งบินทั้ง มีโล่ม่วงนะโอฟิออนเนี่ยเฮ้ยถือว่าดีนะแต่อาวุธผมอาจจะไม่เหมาะหน่อยอาจจะใช้เป็นอาวุธตัวอื่นแทนเนี่ยอย่าง Regulator เนี่ยเฮ้ยน่าจะ work เอลิสก็ใช้ได้เหมือนกันล็อกขาได้ด้วยนะนั่นแหละครับเพื่อนอย่าลืมมาลงไอดีกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมอย่าหัวร้อนกันมากล่ะเฮ้ย